แต่ตอนนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เรารับทราบโรคที่เกิดจากการดำน้ำซึ่งผมก็มีวิธีการรักษาโรคนี้จากที่ปรึกษาทางด้านการโคจร มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบคุณเพชรครับ สำหรับการรักษา โรคที่เกิดจากการดำน้ำด้วยเครื่องปรับความดันบรรยากาศหรือเราเรียกว่าเป็น Hyperbaric Chamber เนี่ยนะครับมีหลักในการรักษาคือเหมือนกับนำผู้ป่วยเนี่ยนะครับลงไปที่ความลึกของการดำน้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แก๊สไนโตรเจนที่แทรกอยู่ตามเนื้อเยื่อตามข้อต่างๆหรือตามผิวหนังเนี่ยได้ละลายกลับไปอีกครั้งหนึ่งในกระแสเลือดหรือในเนื้อเยื่อของคนไข้นะครับก็ทำให้อาการเจ็บปวดดีขึ้นนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับนอกจากโรคจากการดำน้ำนะครับก็จะสามารถรักษาโรคอื่นๆได้อีกหลายโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเบาหวานนะครับและมีแผลเรื้อรังที่รักษาไม่หายเครื่องนี้สามารถที่จะรักษาได้นะหลักการก็คือมีออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแผลก็หายได้เร็วขึ้นหรือจะเป็นโรคทางระบบประสาทอื่นๆนะครับในท้ายนี้ก็คิดว่าอยากให้ทุกท่านนะครับที่จะท่องเที่ยวเดินทางนะครับให้ระมัดระวังให้มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญปรึกษาแพทย์ได้นะครับถ้าเกิดโรคต่างๆเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางครับ
ขอขอบคุณที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจากโรงพยาบาลสมิติเวชมากๆครับที่มีเรื่องราวดีๆมาฝากเราอยู่เสมอเลยทีเดียวครับและใครก็ตามที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็ส่งคำถามของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับทุกคำถามมีคำตอบอย่างแน่นอนครับ และขณะนี้เราเดินทางมากับเรื่องราวของนกกรงหัวจุก